สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหนู อัชราอัตตวิริยานุภาพ จะพาทุกคนไปท่องเที่ยวชุมชน OTOP นวัตวิถี ของดีเมืองโคราช ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่กันที่บ้านซับพงโพดหมู่ สิบเอ็ด ตำบลโนนสูง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ จะน่าสนใจขนาดไหนตามมาชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ บ้านซับพงโพดยินดีต้อนรับครับ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่
และตอนนี้นะคะ หนูก็อยู่ที่จุดสาธิตการทอเสื่อกกของชุมชนซับพงโพดเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ แม่หวัดดีค่ะ สอนหนูทำหน่อยนะคะทำ
ควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนารุ่งแจ้งพ่อพุงภูตื่นเช้าตรูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน
และช่วงนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนค่ะมาชมการสาธิตเมนูสุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือมัทฉะผจญภัย จะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเมนูนะคะ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อค่ะของทางชุมชนซับพงโพดนั่นก็คือกล้วยอบเนยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์กล้วยอบเนยของชุมชนซับพงโพด อืมอร่อยมากๆเลยค่ะ
นะครับความเป็นมาของหมู่บ้านนะครับบ้านซับพงโพดได้ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ จาก ที่วัดเขาซับพงโพดมีอยู่แล้วนะครับซึ่งก็คำว่าซับพงโพดนะครับก็มาจาก มีแหล่งน้ำซับนะครับแหล่งน้ำซับนะครับพงก็คือมีต้นพงต้นป่าไม้ต่างๆนะครับที่ที่อยู่ในในหุบเขาของเราที่วัดเขาซับพงโพดนะครับโพดก็จะเป็นผักโพดนะครับหรือว่าภาษาอีสานของเราคำว่าโพดจะแปลว่ามากมายนะครับ
และตอนนี้เราอยู่กันที่สวนทุเรียนลุงศักดิ์ค่ะ ที่นี่ปลูกทุเรียนพันหมอนทองของอำเภอเสิงสาง อายุประมาณ หก ปี รสชาติ หวาน มัน กรอบ อร่อย ใครที่มีโอกาสแวะมาที่อำเภอเสิงสาง อย่าลืมแวะมาที่สวนลุงศักดิ์ด้วยนะคะ
กับผมนายฐานิตศรีทวีนายอำเภอเสิงสางนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวชมวัดเขาซับพงโพธิ์หรือว่าเป็นวัดพุทธมุนีนะครับที่ใครๆรู้จักนะครับซึ่งข้างบนเนี่ยจะค่อนข้างมีความน่าอัศจรรย์นะครับซึ่งชวนให้ทุกคนไปติดตามดูกันได้เลยนะตอนนี้ครับเชิญครับ ครับและนี่เราก็อยู่บนยอดนะครับของ วัดเขาซับพงโพธิ์นะครับข้างหลังนี้ที่เราเห็นนะครับเป็นพระพุทธมุนีที่ประจำอยู่ณที่แห่งนี้ชาวบ้านเนี่ยค่อนข้างบูชาแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะดำเนินการโครงการนี้นะครับข้างหลังนี้เป็นปางมารวิชัยสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งก็มีระยะเวลายาวนานพอสมควร ครับต่อไปก็มาชมพระนรเชษฐ์ไตรภพมุนีนะครับหรือว่าปางปรินิพพานนะครับซึ่งอยู่เป็นพระที่ อยู่คู่เขาซับพงโพธิ์แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามานะครับบูชา
และนี่ก็คือจุดชมวิวผาแดงนะคะ ที่สามารถมองเห็นได้ถึง สาม ตำบล สวยงามและสดชื่นมากๆเลยค่ะ สำหรับใครที่มาเที่ยวอำเภอเสิงสาง และไม่รู้จะไปที่ไหนดี ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ บ้านซับพงโพดตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา พร้อมแล้วที่จะเปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนค่ะ
มาเที่ยวซับพงโพธิ์หลายๆเด้อ